อัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับ สำหรับศึก ONE 168 ที่จะมีการจัดขึ้นที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยศึกนี้จะระเบิดความมันกันที่สนามบอลอารีนา ซึ่งสนามบอลอารีนานั้นสามารถจุผู้คนได้ถึง 21,000 คน กระแสของศึก ONE 168 นั้นดีเกินคาด โดยเฉพาะคู่ระหว่างซุปเปอร์เล็กเจอกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ และเป็นคู่ที่แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลก รวมทั้งแฟนมวยที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มีความต้องการที่อยากดูทั้งคู่อย่างสูง ทำให้ตั๋วของศึก ONE 168 ได้รับความสนใจจากผู้ชมอเมริกันเป็นอย่างยิ่ง และตอนนี้ตั๋วชมศึกนั้นเหลือเพียงแค่หลักร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ น่าจะเหลือเพียงแค่ร้อยกว่านิดๆ จากความจุที่เต็มกว่า 21,000 ที่นั่ง ก็ต้องถือว่ากระแสแรงกระแสดีเกินคาดมากๆเลยนะครับ สำหรับศึก ONE 168 ที่จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา ดังในภาพที่ผมนำมาประกอบนะครับ นี่คือพื้นที่สนามของบอลอารีนา พื้นที่สีขาวนั่นก็คือพื้นที่ที่มีการซื้อตั๋วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่เราเห็นในรูปนั้น นั่นก็คือพื้นที่ที่ยังว่างอยู่ ก็ต้องบอกว่าเหลือเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นแล้วนะครับ ตั๋วก็จะขายหมดแล้ว กว่าศึกนี้นะครับจะระเบิดขึ้นอีก 2 อาทิตย์ข้างหน้า เชื่อว่าตั๋วจะถูกขายหมดเกลี้ยง และน่าจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของแฟนมวยที่อยากจะดูศึกในสนามสำหรับศึก ONE 168 ในครั้งนี้ วันที่ 7 กันยายน 2567 ห้ามพลาด ถือว่าเป็นไฟต์ยิ่งใหญ่และเป็นไฟต์สำคัญของทั้งคู่ทั้งแฮกเกอร์ตี้และซุปเปอร์เล็ก มาลุ้นกันนะครับว่าซุปเปอร์เล็กจะสามารถปราบแฮกเกอร์ตี้ได้ไหม และจะสามารถครองตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกลับมาสู่ประเทศไทยได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ